ปี 63 ก็เป็นปีที่ยากลำบากนะเป็นปีที่ tough เหมือนกันเพราะว่าทุกคนก็ทราบมันเป็นเรื่องของโควิดที่เราเกิดขึ้นที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับเราก็พยายามปรับในเรื่องของสิ่งที่เราทำได้คือหนึ่ง โอเคออนไลน์เรื่องดิจิตอลมันมาแน่นะเราก็พยายามวางพื้นฐานจากหลายๆปีที่ผ่านมาแล้วนะก็เริ่มจะสื่อสารผ่านลูกค้าทางออนไลน์มากขึ้นนะครับอันที่2คือจะทำยังไงให้ลูกค้าเดิมเนี่ยอยู่กับเราได้ดีที่สุดคือถ้าลูกค้าทั่วไปเราพยายามให้ลูกค้าผ่อนได้นานขึ้นเรารับผิดชอบเรื่องดอกเบี้ยมากขึ้นราคาเราก็คุยกับประกันภัยให้เราได้ราคาที่สมเหตุสมผลที่สุดนะครับเพราะว่าเรามองว่าลูกค้าเองก็ต้องประหยัดไว้มากที่สุดนะครับเราก็มีแผนที่จะดูแลลูกค้าในภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นพม่ากัมพูชาลาวนะครับจากการศึกษามา2ปีที่ผ่านมาเราก็มองว่าพม่าอาจจะเป็นสิ่งที่เราน่าจะเดินหน้าต่อนะครับเพราะว่าเรามีลูกค้าหลายหลายรายที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ก็เริ่มไปลงทุนที่นู่นนะเราก็อยากจะตามไปดูแลลูกค้าที่นู่น demand ที่นู่น GDP ของพม่าที่สูงมากมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับปริมาณคนที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยเริ่มแผนการที่จะตั้งบริษัทที่พม่าด้วยในปีที่63แล้วก็มาสำเร็จในต้นปี64ก็ทำให้ปี63เองเนี่ยจากการที่เราพยายามที่จะประคับประคองลูกค้าเราดูแลลูกค้าเราและได้ลูกค้าใหม่ที่ไว้ใจกับการบริการของเราได้บ้างเนี่ยก็ทำให้เรามียอดโตกว่าปี62อยู่ประมาณสักถึงรายได้นะครับอยู่ประมาณ 6-7% นะครับเราก็คิดว่าในปี64นะครับเราก็จะโตได้ประมาณสัก 8% แล้วก็วางไว้อยู่ประมาณ255ล้านนะครับเราคิดว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดที่อาจจะดีขึ้นในเรื่องวัคซีนนะครับเรื่องของคนเริ่มปรับตัวได้มากขึ้นและตัวเราเองเนี่ยเราก็ขยายไม่ว่าจะถ้าเกิดสมมติสถานการณ์พม่าดีขึ้นเราก็เร่งเครื่องที่พม่าด้วยนะครับรวมถึงที่ในไทยเนี่ยเราก็มองในกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มพลังงานนะครับเป็นกลุ่มเรื่อง power energy เรื่องของการเข้ามาในตลาด energy อันใหม่เนี่ยนะครับในพอร์ตของเราเนี่ยในปีแรกอาจจะอยู่สักประมาณสัก 10% ถึง 15% เข้ามาที่จะทำให้เราโตนะครับแต่ในส่วนของฐานประกันรถยนต์เองเนี่ยซึ่งเป็นอยู่ประมาณ 40% ของเราเนี่ยนะครับเราก็พยายามจะให้รักษาฐานไว้แล้วก็ถึงแม้รถใหม่ป้ายแดงอาจจะ drop ไปตามตลาดถูกไหมแต่ฐานลูกค้าเก่าและการ cross selling บางอย่างเช่นปีนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์ในเรื่องของ Motor Extended Warranty เข้ามาขายก็คือในเรื่องของการประกันการขยายการรับประกันของจากโรงงานผู้ผลิตรถยนต์นะครับเพราะบางทีลูกค้าเนี่ยบางทีออกรถมาเนี่ยถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเราก็อยากใช้รถนานๆเนาะใช่ไหมเราก็ไม่อยากเปลี่ยนรถบ่อยๆใช่ไหมทีนี้จะดูว่าโรงงานบางทีให้มา3ปี ถ้าเกิดหลังจากนั้นเครื่องยนต์เสียเกียร์เสียฉันทำไงฉันก็ไม่ได้เตรียมเงินในกระเป๋าที่จะเตรียมพร้อมไปซ่อมในราคาที่เป็นหลายแสนนะครับเพราะฉะนั้นซื้อประกันตัวนี้ดีกว่าเพื่อความอุ่นใจถ้าเกิดรถยนต์เครื่องยนต์เสียเกียร์เสียขึ้นมาก็ประกันก็จ่ายให้นะครับเพราะฉะนั้นเองมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ fulfill จากประกันรถยนต์ที่ความเสียหายต้องเกิดจากอุบัติเหตุแต่ตัวนี้เกิดจากการบกพร่องของเครื่องยนต์กลไกของรถยนต์นั่นเองนะครับ เรามองในเรื่องของ financial line นะครับเรามองว่าในประเทศไทยเนี่ยเรื่องของความต้องการเรื่องของ good governance ในเรื่องของการดำเนินงานค่อนข้างสูงขึ้นสูงขึ้นกฎหมายต่างๆข้อบังคับต่างๆเข้ามามีผลทำให้ สังคมเนี่ยการทำงานเนี่ยมีกฎระเบียบมากขึ้นการถูกปรับการถูกลงโทษจากด้านกฎหมายหรือ regulation ต่างๆเนี่ยค่อนข้างสูงขึ้นเพราะฉะนั้นประกันเรื่อง financial line ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญสำหรับธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจที่ลูกค้าที่เป็นทั้งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์และไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็ตามเนี่ยก็จะมองหาว่าโอเคถ้าเกิดฉันทำผิดโดยไม่ตั้งใจเนี่ยใครจะมาช่วยป้องกันที่ฉันจะจ่ายความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ